แรกวันนี้นะคะเป็นคิวของสองหนุ่มนั่นก็คือน้องข้าวปั้นแล้วก็น้องว่านนั่นเองแต่ก่อนอื่นที่จะไปพบกับน้องเขาเนี่ยต้องถามพี่ปันก่อนว่าพี่ปันรู้จักมาริโอหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ยรู้จักเลยค่ะพี่อ้อมคะเรียกว่าเป็นตัวละครเอกขวัญใจของพี่ปันเลย เพราะว่าพี่ปันชอบเล่นเกมค่ะ
ตกใจที่จะบอกคิดว่าจะบอกว่ามาริโอมาเลอร์ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วที่จะพูดถึงก็คือเกมมาริโอนั่นเองคือเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่อ้อม
แล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมาริโอเนี่ยเขามีอายุครบ สามสิบ ปีไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้องๆสองคนเขาจะมาพูดเกี่ยวกับมาริโอแต่ว่าจะเป็นแนวไหนยังไงไปติดตามชมพร้อมกับน้องว่านเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับกับผมว่านเด็กชายนคเรศโพธิรัตน์หนุ่มน้อยมาดนิ่งแต่จริงใจขอรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ และผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐธัญ บุรณาวินหนุ่มหน้ามนต์คนเล็กมาแล้ว
ข้าวปั้นรู้จักมาริโอไหมครับ
มาริโอมาด้วยเหรอ รู้จักไม่เหรอ
ไม่ใช่เลยครับเดี๋ยวผมขอถามอีกทีนะครับเคยเล่นเกมซุปเปอร์มาริโอหรือเปล่าครับ
ซูเปอร์มาริโอเคยครับ แต่เป็นสามมิติเพราะว่าสองมิติอะเก่าเกินถามทำไมเหรอ
เพราะว่าข่าวที่เรานำมาฝากไว้วันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวกับซุปเปอร์มาริโอครับ
เออใช่ว่าพูดถึงซูเปอร์มาริโอแล้วนึกได้ ว่ารู้เปล่าว่ามาริโอมีอายุกี่ปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ ข้าวปั้นรู้ไหมอ่ะ
เฉลยให้มาริโอมีอายุสามสิบปีเลยนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ภาพจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มาริโอมาริโอเอ๊ะ ซูเปอร์มาริโอปรากฏตัวครั้งแรกใน Donkey King เป็นเกมอาร์เคดของ Nintendo แต่ครั้งนั้นใช้ชื่อว่า Jumpman ครับ ต่อมา Nintendo ได้เปิดตัวเกม Super Mario Brothers ภาคแรก เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเกมคอนโซลบนเครื่องเล่นแฟมิคอมครับ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับมาริโอกับลุยจิ สองช่างประปาชาวอิตาเลียน ที่มีภารกิจคือการช่วยชีวิตเจ้าหญิงพีชจากเต่าวายร้ายชื่อบาวเซอร์ครับ ซึ่งสามารถทำยอดขายถล่มทลายมากกว่า สามร้อยสิบ ล้านตลับทั่วโลกแล้วล่ะครับ
นายชิเงรุ มินาโมโตะผู้สร้างมาริโอเผยว่าตอนวาดตั้งใจจะให้ตัวละครเป็นอิตาลีอยู่แล้วจึงตั้งชื่อว่ามาริโอโดยออกแบบให้มีจมูกโตและมีหนวดเพื่อให้จดจำง่ายนั่นเองครับซึ่งมาริโอภาคแรกมีลักษณะเรียบง่ายพิกเซลน้อยและสีสันจำกัดตามข้อจำกัดด้านฮาร์ดแวร์ในเวลานั้นครับทำให้นักเขียนชาวฝรั่งเศสที่เคยเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบริษัท Nintendo ถึงกับยกย่องให้ซูเปอร์มาริโอเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมร่วมสมัยเทียบเท่ากับมิกกี้เมาส์ของดิสนีย์เลยล่ะครับขณะที่ Imagine Game Network ยกย่องให้ซูเปอร์มาริโอเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
ซูเปอร์มาริโอเริ่มมีรูปแบบสามมิติเต็มตัวในเกมซูเปอร์มาริโอ หกสิบสี่ ที่เปิดตัวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ส่วนวาระครบรอบอายุ สามสิบ ปีของซูเปอร์มาริโอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา Nintendo ได้เปิดตัว Super Mario Maker บนเครื่องเล่น Wii U ให้ผู้เล่นสามารถสร้างสรรค์มาริโอในรูปแบบของตนเอง หรือใช้รูปแบบที่ผู้เล่นคนอื่นสร้างสรรค์ไว้แล้ว และแชร์ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตครับ
โอ้โห ต้องขอบอกว่าการพัฒนาของเกมมาริโอน่าทึ่งจริงๆครับ
ใช่ครับ ต้องยกย่องฝีมือของคนที่สร้างเกมนี้ด้วยเหรอครับ
แต่ผมขอบอกนะครับว่าการเล่นเกมต้องแบ่งเวลาให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเสียการเรียนได้ครับ
แต่ถ้าเลือกเกมนะครับ ก็สมควรเลือกเกมที่มีทางสร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่เกมต่อสู้อย่างเดียวครับผม
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
ห้องข่าวเยาวชน
ข่าวเยาวชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ